วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทผู้บริหาร ด้านการบริหารและการจัดการสถานศึกษา ชื่อผลงาน การบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยระบบคุณภาพ KISS Model ผู้นำเสนอผลงาน นายจักรพงษ์เจริญพร ผู้อำนวยการโรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ การพัฒนาชาติบ้านเมืองให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องพัฒนาการศึกษาควบคู่กันไป ซึ่งการจะพัฒนาการศึกษาให้ก้าวเข้าสู่การจัดการเรียนรู้ในศตวรรษต่อไปได้นั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเข้าใจบริบทการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกในหลากหลายมุมมอง โดยมุ่งเน้นในการพัฒนาคน เพื่อให้คนสามารถอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อม และภูมิสังคมที่มีความแตกต่างกันได้ โรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษกเป็นหนึ่งใน 31 โรงเรียนในกลุ่มเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษกเนื่องในโอกาสมหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ทรงครองสิริราชสมบัติยาวนานเป็นเวลากว่า 42 ปี ทางโรงเรียนได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ จึงมีปณิธานที่จะร่วมสืบสานพระบรมราโชบาย โดยเล็งเห็นว่ายุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา จะเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาคน และขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ โดยดำเนินการควบคู่กับการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ซึ่งมีความสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ที่มุ่งมั่นต่อการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา โดยยกระดับโรงเรียนที่มีความพร้อม สู่โรงเรียนมาตรฐานสากล โรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษกจึงได้มีการพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้วยระบบคุณภาพ KISS Model ซึ่งเป็นกระบวนการพัฒนาขับเคลื่อนระบบการทำงาน ให้บรรลุผลตามวัตถุประสงค์ โดยประยุกต์ใช้ยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มาผนวกกับการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ เพื่อพัฒนาผู้เรียนได้เต็มตามศักยภาพในทุกมิติ เกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นบุคคลแห่งศตวรรษที่ 21 และเป็นบุคลากรที่สำคัญส่วนหนึ่งของชาติ เพื่อพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนต่อไป โดยมีวัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินการดังนี้ วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพการจัดกระบวนการเรียนรู้ และการบริหารจัดการอย่างมีระบบ สู่โรงเรียนมาตรฐานสากล โดยระบบคุณภาพ KISS Model เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เกิดทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 และเกิดคุณลักษณะของโรงเรียนมาตรฐานสากล ขั้นตอนการดำเนินงาน โรงเรียนได้ขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยระบบ KISS Model โดยแบ่งขั้นตอนการดำเนินงานออกเป็น 2 ส่วน ได้แก่ ส่วนที่ 1 การออกแบบและพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการ และส่วนที่ 2 การนำนวัตกรรมดังกล่าวไปใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ดังนี้ การออกแบบและพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยระบบคุณภาพ KISS Model ได้ดำเนินการตามขั้นตอน ADDIE Model การบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยระบบคุณภาพ KISS Model K Knowledge เข้าใจ วิเคราะห์บริบทของโรงเรียนผ่าน SWOT Analysis ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 มีการรับฟังปัญหาและความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน รวมทั้งคำนึงถึงนโยบายต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาใช้ประกอบการวางแผนการบริหารจัดการ S Skill เข้าถึง วางแผนการบริหารจัดการสถานศึกษา และดำเนินการตามแผนที่วางไว้ โดยใช้วงจรคุณภาพ PDSA ขับเคลื่อนการดำเนินการ โดยมีการประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน ให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับทราบ และมีเป้าหมายร่วมกัน มีการกำกับติดตามการดำเนินงาน จากคณะผู้บริหาร และให้การสนับสนุนผู้เรียน เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นไปตามหลักความคุ้มค่า I Innovation พัฒนา โรงเรียนมีการวิเคราะห์และทบทวนผลการดำเนินการ ปรับปรุงผลการดำเนินการตามแผนกลยุทธ์ และแผนปฏิบัติการประจำปี รวมทั้งมีการคาดการณ์ผลการดำเนินการในอนาคต S Student ผู้เรียน ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานตามรูปแบบ KISS Model มุ่งเน้นความสำเร็จของผู้เรียนเป็นหลัก โดยผู้เรียนมีคุณลักษณะดังนี้ Attitude ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด World Class Standard ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะตามคุณลักษณะของผู้เรียนโรงเรียนมาตรฐานสากล One Student One Career One Short Course ผู้เรียนผ่านเกณฑ์การประเมินโครงการ 1 นักเรียน 1 อาชีพ 1 หลักสูตรระยะสั้น โรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษกได้นำการบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยระบบคุณภาพ KISS Model มาใช้อย่างเต็มรูปแบบ ครอบคลุมทุกมิติ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ได้รับการยอมรับจากคนในชุมชน และมีผลงานดังนี้